ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ จากเอกสารที่เราได้มาชื่อเรื่องการสร้างสัมพันธ์ระยะยาวในการขายค่ะ
ครับผม
ไอเดียหลักๆ เลยนะคะ คือไม่ใช่มองแค่ช็อตปิดเดียว แต่เป็นการมองข้ามไปเลย ไปเน้นสร้างความผูกพันระยะยาวแทน
อืม ครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ทำไมการดูแลหลังการขายมันถึงได้สำคัญกว่าแค่การปิดยอดให้ได้นะ อะไรแบบเนี้ย
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่สำคัญมากในยุคนี้
ลองมาดูกันนะคะว่าจริง ๆ แล้วการขายที่มันจะยั่งยืนได้เนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่การแลกของกันหรือบริการกันเหมือนเราสร้างสะพานเชื่อมใจที่แบบอาจจะอยู่ได้นานๆเลย
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นเลยว่า กระบวนทัศน์มันเปลี่ยนไปเยอะมาก คือจากเดิมที่นักขายอาจจะมุ่งแค่ ทำยังไงให้ปิดการขายได้เร็วที่สุด ตอนนี้มันกลายเป็นการให้คุณค่ากับการสร้างรากฐานความสัมพันธ์มากกว่านะครับ ต้องมั่นคงกับลูกค้าแต่ละคนเลย
แล้วในเชิงจิตวิทยาล่ะคะ มันทำงานยังไงทำไมการสร้างความสัมพันธ์ หรือว่าการตามผลหลังขายเนี่ยมันถึง work แล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าในระยะยาวได้ขนาดนั้นเลยล่ะคะ
จุดที่น่าสนใจคือมันไปแตะหลักจิตวิทยาบางอย่างครับ อย่างที่เขาเรียกว่าหลักการตอบแทนหรือ reciprocity นะครับ พอลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย เราใส่ใจดูแลเขานะ ให้ข้อมูลดีๆ ช่วยเหลือหลังการขายไปแล้ว โดยที่เราก็ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรกลับมาทันทีทันใด มันสร้างความรู้สึกดีๆ ครับ และก็เหมือนติดค้างในใจนิดๆนะครับทำให้เขามีแนวโน้มที่จะ อยากตอบแทนเรากลับ ไม่ว่าจะซื้อซ้ำหรือว่าแนะนำบอกต่อคนอื่น
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่feeling ดีๆ อย่างเดียว แต่มีกลไกจิตวิทยารองรับอยู่เบื้องหลังด้วย ทีนี้ในเอกสารเขามีพูดถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางด้วยนะคะ เห็นว่าอ้างอิงจาก Value Builders Podcast ด้วย ตรงนี้มันเชื่อมโยงกับการสร้างความสัมพันธ์ยังไง แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ มันหน้าตาเป็นแบบไหนคะ
คำถามดีมากครับ เพราะว่าการสร้างสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าที่เซลส์อย่างเดียวจริงๆ ไอแนวคิด customer centric culture ที่ว่าเนี่ยนะครับ ที่แหล่งข้อมูลอ้างถึง Value Builder Podcast เขาเน้นเลยว่ามันคือการที่ทุกส่วนในองค์กรเลยนะ ตั้งแต่ผลิตพัฒนาสินค้าบริการหลังการขาย คือทุกคนทุกแผนก ต้องเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งเวลาตัดสินใจ ต้องมีกระบวนการที่แบบรับฟัง feedback จริงจัง แล้วก็เอามาปรับปรุงจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดสวยๆ ไปงั้นนั้น
โห แสดงว่าต้องฝังเข้าไปใน DNA ขององค์กรเลยนะคะ ไม่ใช่ทำเป็นแคมเปญสั้นๆ
ถูกต้องครับ
แล้วตัวอย่างล่ะคะ ตัวอย่างการติดตามผลที่มันจับต้องได้ นอกเหนือจากแค่ส่งอีเมลขอบคุณ มีอะไรที่แบบน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลนี้อีกไหมคะ
มีครับ แหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างเช่น การให้คำแนะนำเพิ่มเติมที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลูกค้าเพิ่งซื้อไป หรืออาจจะส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบเฉพาะตัวลูกค้ารายนั้นๆเลย ไม่ใช่แค่โปรโมชั่นทั่วไปที่หวานๆไป ซึ่งมันทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่า เออ เรายังคิดถึงเขาอยู่นะ เราใส่ใจความต้องการของเขาจริง ๆ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ แล้วก็ตรงใจลูกค้าจริง ๆ นะ มันจะค่อยๆ สร้างกำแพงความภักดี หรือ loyalty ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ครับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่ยอดขาย แต่เขาเป็นเหมือน partner ที่มีคุณค่ากับเรา
ฟังดูแล้ว การลงทุนลงแรงในเรื่องความสัมพันธ์นี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องsoft soft รู้สึกดีๆนะคะ แต่เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่แบบแข็งแรงมากๆเลย เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ
ใช่เลยครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาจากแหล่งข้อมูลนี้ สรุปได้เลยว่าหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมอง จากเดิมที่อาจจะเหมือนล่าปิดดีลให้ได้ มาเป็นการเพาะปลูกความสัมพันธ์ระยะยาวแทน การดูแลการติดตามผลอย่างใส่ใจ แล้วก็การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เห็นลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริง ๆ อย่างที่ Value Builders เขาชี้แนะไว้นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบสำคัญเลย ที่จะทำให้ธุรกิจโตได้แบบมั่นคง ไม่ใช่แค่ยอดขายวูบวาบแล้วก็หายไป
น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่านอกเหนือวิธีพื้นฐานที่เราคุยคุยกันไป อย่างอีเมล หรือคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ย มันจะมีวิธีไหนอีกบ้างที่มันแบบนอกกรอบไปเลย สร้างสรรค์มากๆ แล้วก็ประทับใจสุดๆ ที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า โห ได้รับการดูแลแบบเหนือความคาดหมายจริง ๆ แล้วก็จดจำเราไปได้อีกนานมากๆ หลังจากซื้อขายจบไปแล้ว เป็นคำถามที่น่าสนใจ น่าเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ